โป๊ะแล้วเจ๊จุกแฉแกนนำยกเลิกบังคับแปรอักษรมีแค่คนเดียว ทวิตเตอร์เจ๊จุกคลองสามนะได้โพสต์ข้อความว่าฮะอะไรนะคะดราม่าเรื่องยกเลิกบังคับแปรอักษรมีแกนนำเพียงแค่คนเดียวเองเหรอสมยศกับอันนาเนี่ยแค่จิตอาสามาช่วยเท่านั้นโถตอนแรกเนี่ยที่สร้างกระแสกันใหญ่โตเนี่ยว่าน้องๆไม่พอใจที่ต้องขึ้นสแตนสรุปมาจากคนไม่พอใจของมันคนเดียวเหรอเนี่ย ทางด้านของชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าชั่วนาตาปีเนี่ยไม่ออกมาโวยแล้วอยู่ๆพอน้องๆแปลอักษรว่าวเท่านั้นแหละชักดิ้นชักงอหายใจพะง่าพะง่าเป็น3นิ้วเนี่ยนี่ช่างอนาถแท้ทำทุกอย่างเพื่อตังและอุดมการณ์อย่างแท้จริงนะคะแล้วเขายังบอกอีกว่ามึงไม่ได้มีความเป็นเทพศิรินทร์หรอกมึงแค่มาขออาศัยพื้นที่การศึกษาณสิยาโลกวัฒโนนะคะไม่ควรเป็นคนรกโลกจากเหตุการณ์หนึ่งนะที่อยู่ในความสนใจของสังคมนะตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะคือการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 30นะที่สนามกีฬาแห่งชาติสนามสุพัชราไสยนะระหว่าง4โรงเรียนชายล้วนได้แก่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยโรงเรียนอัสสัมชัญและโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะโดยมีการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 11 ถึง 18 พฤศจิกายน 2566 นะคะซึ่งการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีเนี่ยเป็นการแข่งขันฟุตบอลประเพณีระดับมัธยมศึกษาระหว่าง 4 โรงเรียนชายล้วนที่กล่าวไปข้างต้นนะคะโดยจะจัดขึ้นทุก 2 ปีมีวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีของนักเรียนชายทั้ง 4 โรงเรียนนะคะซึ่งนอกจากการแข่งขันฟุตบอลแล้วเนี่ยอีกหนึ่งไฮไลท์ของกิจกรรมก็คือการแปรอักษรนะคะที่มักเป็นที่สนใจของคนทั่วไปอยู่เสมอนะคะโดยในวันแรกเนี่ยของการเปิดฟุตบอลประเพณีนะคะผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะต่างรายงานตรงกันว่ามีกลุ่มนักเรียนเก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะแล้วก็กลุ่มนักกิจกรรมเนี่ยรวมตัวกันทำกิจกรรมเรียกร้องให้ยกเลิกบังคับนักเรียนขึ้นไปแปรอักษรในงานฟุตบอลประเพณีครั้งนี้นะคะโดยผู้ที่อ้างว่าเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยได้ให้ข้อมูลว่างานฟุตบอลประเพณีนี้เนี่ยมี 3 องค์ประกอบหลักก็คือได้แก่1เนี่ยการแข่งขันฟุตบอล 2 การแปรอักษรบนอัฒจันทร์และก็ 3 พาเหรดแล้วก็โชว์พิเศษนะคะจากองค์ประกอบที่กล่าวมาเนี่ยการแปรอักษรบนอัฒจันทร์เนี่ยถือเป็นจุดที่อันตรายมากที่สุดเนื่องจากนักเรียนที่ขึ้นอัฒจันทร์เนี่ยถูกบังคับให้ขึ้นอีกทั้งยังต้องตากแดดเป็นเวลานานห้ามเข้าห้องน้ำซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะแล้วก็เกิดแฮชแท็กยกเลิกบังคับแปรอักษรนะคะคุกรุ่นอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์นะคะซึ่งกระแสแฮชแท็กยกเลิกบังคับแปรอักษรเนี่ยถูกพูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Twitter นะคะโดยมีผู้ร่วมมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากและก็กระแสส่วนมากเนี่ยก็ไปในทางวิพากษ์วิจารณ์นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีศิษย์เก่าจตุรมิตรนะคะได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บางคนก็บอกว่าอย่ามาจุ้นเรื่องของแปรอักษรแล้วก็ยังมีพรรคก้าวไกลนะที่รับลูกแล้วก็นำไปขยายผลต่อจนทำให้สุภาพบุรุษเทพศิรินทร์นะถึงกับต้องไปร้องต่อสภาให้สอบจริยธรรม3 สสของพรรคก้าวไกลเลยทีเดียวนะล่าสุดค่ะ Twitter เจ๊จุกคลอง3เนี่ยได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าฮะอะไรนะคะดราม่าเรื่องยกเลิกบังคับแปรอักษรมีแกนนำเพียงแค่คนเดียวเองเหรอ สมยศกับอันนาเนี่ยแค่จิตอาสามาช่วยเท่านั้นโถตอนแรกเนี่ยที่สร้างกระแสกันใหญ่โตเนี่ยว่าน้องๆไม่พอใจที่ต้องขึ้นสแตนสรุปมาจากคนไม่พอใจของมันคนเดียวเหรอเนี่ยแฮชแท็กจตุรมิตรครั้งที่ 30 ซึ่งทางด้านของคุณโบณัฐฐามัทนานะคะก็ได้แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่าเว็บของคุณสมยศเนี่ยระบุแบบนี้นะคะแต่ไม่ว่าจะยังไงต้องขอบคุณกลุ่มเคลื่อนไหวที่ทำให้งานจตุรมิตรในปีนี้เนี่ยได้รับความสนใจและคึกคักกว่าปกติมากและทางด้านของชาวเน็ตค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่าบอกว่าชั่วนาตาปีเนี่ยไม่ออกมาโวยแล้วอยู่ๆพอน้องแปลอักษรว่าวเท่านั้นแหละชักดิ้นชักงอหายใจพะง่าพะง่าเป็น3นิ้วเนี่ยมันช่างอนาถแท้ทำทุกอย่างเพื่อตังและอุดมการณ์อย่างแท้จริงนะคะเขาบอกว่ามึงไม่ได้มีความเป็นเทพศิรินทร์หรอกมึงแค่มาอาศัยพื้นที่เพื่อการศึกษาณสิยาโลกวัฒโนนะไม่ควรเป็นคนโลกโลกโดยทางด้านของผู้ใช้ Facebook ดารันภพศรีสมบัตินะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ไปทำกิจกรรมแฮชแท็กยกเลิกบังคับแปรอักษรเนี่ยที่หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะเขาได้โพสต์ข้อความว่าความเป็นจริงก็คือมีแค่ผมที่เป็นแกนนำคนอื่นๆเป็นลูกมือในงานที่อาสามาช่วยทำตามคำขอของผมซึ่งก็มีอันนามีพี่สมยศตามภาพข่าวทุกคนเนี่ยทราบดีว่าโรงเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเคร่งมากเรื่องสายสัมพันธ์ผมที่เป็นนักเรียนเก่าเนี่ยจึงต้องเป็นคนพูดไม่ใช่กลุ่มนักเรียนเลวนะที่หลายคนก็ไม่ใช่จตุรมิตรโดยตรงจริงนะคะภาพที่ผมถือโทรโข่งจึงปรากฏในสื่อนั้นเนี่ยส่วนกรณีพี่สมยศเนี่ยแค่มาเป็นอาสาสมัครในงานเหมือนกับคนที่มาช่วยในการจัดการแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องของแคมเปญนะคะแต่คนออกหน้าจริงๆเนี่ยคือผมแม้ว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยจะไปโยงกับแบบการเมืองใดๆก็ตามแต่มันคนละเรื่องกันนะคะเขาบอกงี้และผมเนี่ยก็บอกพี่สมยศไปว่าถ้าพวกพี่แก่ๆมามีปัญหากับเรายังไงก็ฝากผู้ใหญ่อย่างพี่สมยศจะช่วยมาเคลียร์หน่อยเพราะแม้จะเป็นโรงเรียนสุภาพบุรุษแต่วิธีการต่อยตีอะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นความเป็นไปได้ที่พวกเราคนเห็นต่างอย่างเราเนี่ยจะโดนพวกพี่ๆไม่ต้องมาห่วงว่าคนที่จะมาพูดเรียกร้องจะไม่ใช่คนในไปดูตำแหน่งในอดีตของผมก็คงรู้ได้บ้างว่าคงไม่พูดเท็จพูดไปเรื่อยโดยไม่มีมูลแน่ๆแล้วก็เวลาครูวานให้ไปแข่งอะไรเนี่ยก็ไปแข่งให้ทั้งม.ต้นม.ปลายได้รางวัลกลับมาบ้างไม่ได้ก็มี ก็เด็กกิจกรรมอะเนาะแฮชแท็กเลิกบังคับแปรอักษรแฮชแท็กจตุรมิตร